สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตสองไฮไลท์สาวสวยมากความสามารถอย่าง Rose blackpink ในงาน Asia Pacific Economic Leaders Week ที่ซานฟรานซิสโก โดยงานนี้ค่ะเป็นงานรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ด้านสุขภาพจิตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งในงานมีจิล ไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งมาร่วมงานพูดคุย จากคลิปไฮไลท์ปล่อยออกมาบนเวทีนะคะ โรเซ่ได้กล่าวว่า ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าบางสิ่งที่ฉันทำไม่เคยพอ และไม่รู้ว่าจะทำงานหนักแค่ไหนก็ตาม ก็จะต้องมีใครสักคนที่มีความคิดเห็นเป็นแบบของตัวเองหรือชอบควบคุมการเล่าเรื่อง และนั่นก็มาถึงฉันด้วยความรู้สึกเหงา เธอบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงเรื่องเหล่านี้ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม เช่นเดียวกับที่เราให้อาหารตัวเองเพื่อสุขภาพและสมรรถภาพที่ดีขึ้น สุขภาพจิตก็สามารถรักษาได้เท่าๆกัน หากไม่ได้ตั้งใจมากขึ้น เช่นเดียวกับความเป็นอยู่ที่ดีทางร่างกายของเรา และนี่ค่ะก็เป็นคลิปไฮไลท์ในงานสำหรับการอธิบายนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมต่างๆ ที่จิลไบเดนจัดขึ้นสำหรับคู่สมรสของผู้นำเอเชียแปซิฟิกในแคลิฟอร์เนียในสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับฟอรัมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกประจำปี ซึ่งแอร์ก็ขอยกมาแชร์อัปเดตให้ฟังนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ